เราเห็นรถมาหลายๆมือ อืม หึตาเป็นหยัง ตา เจ้าคือบ่ไปหมุนแก๊สให้จักเที่ย ก๊อกก็บ่ใส่ให้ มึงเป็นอะไร นี่เด้รถพักล่ะ บอกครับเติมสิมาวันอาทิตย์ ว่าสิมาเฮ็ดชะลอข้าวให้หมู่เฮาแหม เขาให้ลงทะเบียนอยู่ในโทรศัพท์ เขาบ่ให้ไปลงแบบ เขาให้ลงคือจั่งคนละเครื่องแหม ก็นั่นล่ะซุมแม่นี่แหละเขาลงแล้วยังแต่หมู่เฮา บ่ลงไว้ถ้าเกินสแกนหน้าคือจั่งคนละเครื่องเขาจั่งสิมาตรวจยามเกี่ยวข้าวแล้ว วันอาทิตย์มันสิมาทำฟัน โอ้โห มีอะไรกิน เนี่ย เมื่อก่อนรถคันนี้ไม่มีฟิล์มเลยนี่ฉันเอาไปติดไว้ลิง ไปติดฟิล์ม ตอนแต่งงาน บ่เห็นรถจักหมู่แล้วเห็น สิไปเติมแก๊ส
เอา อันนี้มึงมึงเบาใจนี่
บ่แล้วละมามีอยู่บ่ขอจังหน่อยนะ แต่ว่าก็เติมมาละสี่สิบบาทพอได้ขี่
มันบ่มีเด้เอา
เติมแล้ว
มันเหียบุมื้อเช้าคือยังอยู่
เจ้าบอกเงินไปไว้ร้อยหนึ่ง
เราก็ไว้จังซั่นล่ะ
กันนั่นเราไปเติมสี่สิบสิไปซื้อตับมาให้หมาก่อน
เอาน้ำมันกูคือ
เอาเงินมาสิเขาไปซื้อตับให้หมานำ แก๊สจึงสิเติมตาบ่ทันอีกไขอยู่กอกซื้อมาแล้ว บอกว่าโอนเงินให้แล้วถามแม่ไพ่ เดี๋ยววันอาทิตย์สิเข้าไปหั่นลงทะเบียน
กูบ่ได้ เอาค่อยจะเป็นซื้อมามัน
มีหยังไงซอยอยู่บ่
โอ้จักสิซอย
มาซื่อๆล่ะอัปเดต ไปไปน้องเมยกันเอามาผู้ใดสิซื้ออิหยัง สิไปซื้อตับ บักพริกมันบ่มีเด้นอกจากตลาดแลง กระเป๋า
ปลาซุ่มนี่เข้มแท้เด้ปลาซุ่มนี่พี่เด้อทิพเขาใหญ่มาไว้พี่เด้อ น้ำมันก็จงได้กินอยู่ได้กะนี่โลด มันเย็น นี่
เอากระติกหน่อยมานำ
กะติกใหญ่ก็อยู่หันละกะติกน้อยก็อยู่หันละ แต่ว่าพอได้ซื้อน้ำแข็งว่ามันเย็นไหลก็เลยบ่ซื้อว่าน้ำแข็งมันเย็นแห้ง อันนี้กะติกน้ำใส่หน้าอยู่หันละ
ไปไงก่อนทุกคนไปซื้อตับ
ยายไปเทมาให้ ยากยากน้ำเดียกยากยากน้ำหลาน เป็นลุ่มไป ผมเงินอาทิตย์ละสองเทียสามเทียมันสิไหวบ่
มันจะไปสามรถรถมันพังเจ้าไปซื้อรถเก่าให้มันกังสี่ล่ะ
พ่อบอกพ่อมันหายถ้ารถใหม่
ซื้อรถเก่ามันก็ตกซ้ำ
กินเขาอยู่มันทอดไข่กินเขาอยู่
มึงตา น่ารัก
เอากระติกน้ำให้เอาน้ำแข็ง น้ำเขาบ้านเขากินกันนะจาน กันยางเก็บผักไปไปไป ยางกินความมันอยู่กันยาง
เขาสิไปน้องเมยก่อนทุกคน
กินน้ำกันก่อนตรงไหน
ว่า
เออครับกินความจานใหญ่ก็ได้
เขาสิซื้อตับก่อน เขาสิต้องขอเงินน้ำตาเด้อ เอาเงินเด้อทุกคน
เอาเงินไหนไม่นั่งไปซื้อน้ำ
ตาขอเงินแน่ <laughs> ตาเอามาลอยหนึ่ง ยินมา สิไปน้องเมยแม่มาลอยหนึ่ง ทำเป็นวันนี้นะว่า มันเตอะไปแล้วล่ะ ชีกมาก ไปเด้อ
บ่มีจักบาท
สามบาท
จักบาทเดี๋ยวนั้นแม่งเดี๋ยวกูบ่มีจักบาท อยู่ต้นน่ะก็บ่มีเลยบ่
มันเตอะไปแล้วล่ะ
ไปมาไปมาเพื่อน
บ่มีเด้อมีแต่เงี้ยนมีเติง
เราเสียเขาที่เอาพัก
ไปเดินทาง